สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงกลไกการคลอดปกตินะคะ กลไกการคลอดปกติหมายถึงอะไร กลไกการคลอดปกติก็หมายถึง การมีการคลอดทางช่องคลอดนะคะ โดยทารกมีศีรษะเป็นส่วนนำและท้ายทอยอยู่ด้านหน้าของช่องเชิงกรานค่ะ ขณะเกิดกลไกการคลอดนะคะ จะมีการหมุนของศีรษะทารกอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับศีรษะของทารกให้ผ่านระดับต่างๆ ตั้งแต่ช่องเข้า ช่องกลาง และก็ช่องออกของช่องเชิงกรานนะคะ จนกระทั่งทารกคลอดออกมาทั้งตัวค่ะ ซึ่งกลไกการคลอดนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 8 ขั้นตอน และวันนี้ดิฉันจะนำเสนอกลไกการคลอดในท่า LOA ค่ะ 1. Engagement Engagement คือการที่ทารกนำส่วนที่กว้างที่สุดของส่วนนำนะคะ คือ biparietal diameter เคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกราน โดยจะตะแคงเข้าเพื่อปรับศีรษะให้เข้ากับช่องเชิงกรานค่ะ ที่มีลักษณะเป็นแนวรีตามขวาง 2. Descent คือการเคลื่อนต่ำของศีรษะทารกลงมาเรื่อยๆค่ะ จนผ่านหนทางคลอดออกสู่ภายนอก เกิดจากแรงดันของน้ำคร่ำและแรงที่เกิดขณะมดลูกหดรัดตัวค่ะ 3. Flexion Flexion คือการก้มของศีรษะทารกจนคางชิดอกค่ะ ให้ส่วนนำเปลี่ยนจาก OF ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 11.5 เซนติเมตร เป็น SOB ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง 9.5 ค่ะ การก้มของศีรษะทารกนะคะ เพื่อทำให้ทารกผ่านช่องเชิงกรานได้ดีขึ้นค่ะ 4. Internal rotation นะคะ คือการหมุนของศีรษะทารกภายในช่องเชิงกรานค่ะ หมุนเพื่อให้occiput นะคะ เคลื่อนมาอยู่ใต้กระดูก symphysis pubis ค่ะ โดยทารกที่อยู่ในท่า LOA นะคะ จะหมุนทวนเข็มนาฬิกามา 45 องศาค่ะ เพื่อให้อยู่ในแนว AP 5. Extension นะคะ คือการที่ศีรษะทารกผ่านพ้นหนทางคลอดออกมา ในลักษณะเงยหน้าออกมาค่ะ เราก็จะเห็นคิ้วตาจมูกปากของทารกตามลำดับค่ะ 6. Restitution นะคะ คือการหมุนกลับของศีรษะทารกภายนอก 45 องศาค่ะ เพื่อให้สัมพันธ์กับลำตัวที่อยู่ภายในหนทางคลอดค่ะ 7. External rotation นะคะ คือการหมุนของศีรษะทารกหรือการสะบัดกลับภายนอกหนทางคลอด 45 องศาค่ะ หลังจากเกิดกลไก restitution แล้วนะคะ โดยในท่า LOA นะคะ จะหมุนตามเข็มนาฬิกาไป 45 องศาค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนที่ 7 แล้วนะคะ รวมแล้วศีรษะของทารกก็จะหมุนครบ 90 องศาพอดีค่ะ 8 Expulsion คือการขับเคลื่อนตัวทารกออกมาทั้งหมดค่ะ ซึ่งเราจะทำการคลอดไหล่บนของทารกก่อน โดยการโน้มศีรษะทารกลงจนเห็นซอกรักแร้บน จากนั้นจะเงยหน้าศีรษะทารกขึ้นจนเห็นซอกรักแร้ล่างค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆประคองศีรษะทารกแล้วก็ลำตัวออกมาค่ะ